สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมเนจุด สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งปืน XPR-50 กันนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีในโหมด Multiplayer นะครับผมก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยก็ต้องบอกว่าในส่วนของการแต่งปืนนะครับผมจะเน้นไปทางการเดินบุกยิงนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับกล้องเล็งครับผมกล้องเล็งนะครับผมแนะนำเป็น Tactical Scope นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมแล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงนั่นเองนะครับผมข้อเสียคือซูมมันจะสั้นลงนะฮะซึ่งเป็นข้อดีกับเรานะครับผมเพราะภาพซูมสั้นลงเนี่ยสำหรับสายบุกมันสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงที่ลดลงไปนะมันจะทำให้ตัวปืนซูมไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ความ delay เมื่อวิ่งยิงคือสมมุติเวลาเราวิ่งวิ่งอยู่นะครับมันจะทำให้เราอะชักปืนกลับมายิงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับถัดจากกล้องเล็งครับพันท้ายผมแนะนำเป็นไม่ติดพันท้ายนะครับก็จะทำให้ซูมไวขึ้นนะซึ่งซูมไวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันจะลดลงไปนะครับแล้วก็แรงดีดแนวตั้งมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวกระตุกมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้เวลาศัตรูยิงสวนเรามานะครับมันจะทำให้เราเสียเปรียบนิดนึงนะครับถ้าสมมติแบบเราโดนยิงหัวหรืออะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะการบุกยิงของเราพยายามหาที่ cover ไว้ด้วยนะครับหรือว่าพยายามหาจุดวิ่งแคมป์นะครับผมเพื่อที่จะลดการทัชตัวแบบตรงๆนั่นเองนะครับส่วนแรงดีดแนวตั้งที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมแนะนำให้ไปติดปากกระบอกนะครับเป็น RTC Compensator นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งไปถึง 18% เลยนะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนไป 10% ทำให้ตัวปืนไม่ค่อยส่ายนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงมันจะช้าลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเรามีในส่วนของพันท้ายที่ช่วยแล้วไปถึง 20 นะฮะเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลในส่วนนี้มากนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะมันจะน้อยลงไปนะครับผมซึ่งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตรงนี้นะครับให้ไปติดอุปกรณ์เสริมคือเลเซอร์นะครับให้ติด OWC Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับแถมทำให้ซูมไวขึ้นด้วยนะครับข้อเสียคือจะเห็นเลเซอร์นะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะเราจะยิงสูบปึ๊กปึ๊กศัตรูตายแล้วแน่นอนนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนนี้มากที่ศัตรูจะเห็นเลเซอร์นะครับเพราะเราไม่ใช่สายซุ่มด้วยนะครับผมเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับต่อไปนะครับเป็นใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องผมแนะนำให้ติด Strike Force Grip นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองโดยมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะลดลงไปเพียง 1% เท่านั้นนะครับโอเคนะครับอาจจะมีบางคนสงสัยว่าเฮ้ย magazine ทำไมถึงไม่ติด OWC Stopping Power Reload นะครับ คือถ้าสมมติมาลองคำนวณกันตรงๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่า OWC Stopping Power Reload นะมันจะไม่ค่อยคุ้มนิดนึงครับมันจะไปเหมาะสำหรับคนที่ชอบยิงระยะกลางมากกว่านะครับผมอันนี้เนี่ยผมแต่งในรูปแบบสายบุกนะครับผมมันก็เลยจะทำให้ บางทีฮะเราต้องการความเร็วในการ reload นะครับแล้วก็แรงดีดแนวตั้งเนี่ยที่ควบคุมง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงที่ค่อนข้างจะไวนะครับผมแล้วก็ระยะห่างการลั่นที่ค่อนข้างจะเร็วเพื่อที่จะปิดชีพศัตรูให้ได้ไวที่สุดนะครับซึ่งถ้าใครชอบยิงระยะกลางเป็นหลักนะครับผมจะแต่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็ไปดูการแต่งสำหรับการยิงระยะกลางเลยดีกว่านะครับไปเลย อันนี้ก็คือรูปแบบการแต่งปืน XPR 50 ในรูปแบบการยิงระยะกลางนั่นเองนะครับ เรียกว่าประมาณกลางถึงไกลก็พอได้นะครับ แต่ถ้าสมมติใครที่เล่นแบบไกลเลยก็ให้เปลี่ยนกล้องเล็งนะครับ หรือจะถอดกล้องเล็งออกแล้วก็ไปติดพันท้ายหรือเลเซอร์ก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนแรกนะครับสำหรับคนที่เน้นยิงระยะกลางก่อนนะครับ ผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับแนะนำให้ติดลำกล้องเป็น Tactical Scope นะครับ หรือถ้าสมมติคุณเล่นไกลออกมาหน่อยก็ให้ติดคูณ 3 ไปนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ซูมปืนไวขึ้นแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติคุณแบบยิงไกลมากๆจริงๆนะครับก็ให้ถอดกล้องเล็งออกเป็นกล้องดั้งเดิมนะครับแล้วก็ติดพันท้ายหรือว่าเลเซอร์ไปนะครับซึ่งพันท้ายสำหรับคนที่ยิงไกลที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้ติด MIP Strike Stock ไปเลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับหรือเลเซอร์เลเซอร์ก็จะมีอันเดียวอยู่แล้วนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยที่จะเน้นยิงระยะกลางเป็นหลักยังไงก็ให้ติด Tactical Scope ไปนะครับ หลังจากนั้นฮะลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำให้ติด RTC Long นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งไปถึง 10.5% นะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งบางคนอาจจะติด RTC Lightweight ใช่ไหมครับแต่ว่า ระยะเวลาเล็งยิงครับมันต่างเพียงแค่ 1%เองนะครับที่ลดลงไปโดยที่ RTC Long นะความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันจะลดลงไป 6%นะครับแต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้เดินอะไรมากอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการยิงระยะกลางเพราะงั้นเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไปอ่ะไม่ได้ส่งผลมากสำหรับผมอยู่แล้วนะครับถัดไปนะครับถัดจากลำกล้องปืนเป็นปากกระบอกนะครับปากกระบอกผมแนะนำให้เป็น RTC Compensator นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งไปถึง 18.4% เลยนะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนไป 10.8% นะครับข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยมันจะช้าลงนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับเพราะเราเน้นระยะกลางอยู่แล้วนะครับเราจะเน้นการซูมยิงรออยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับข้อเสียอย่างคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับเพราะเรามีลำกล้องปืน support อยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะเราไป support ต่อด้วยใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องผมแนะนำอยู่2อย่างคือ Strike Force Grip นะครับกับ Ranger Force Grip นะครับอันนี้ต้องใช้กันดูนะครับว่าชื่นชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับแต่ที่ผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับเพราะว่าข้อเสียมันมีข้อเสียแค่ความเร็วเคลื่อนที่มันจะลดลงไปเพียง 1% เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็น Ranger เนี่ยมันทำให้ควบคุมปืนได้ดีขึ้นก็จริงฮะแต่ว่าระยะเวลาเล็งยิงฮะมันจะช้าลงไปเยอะมากเลยนะครับอันนี้ต้องลองดูจริงๆนะครับว่าชื่นชอบแบบไหนกันนะครับระหว่าง Strike กับ Ranger นะครับผมถ้าสมมติคุณจะเน้นคุมปืนก็ติด Ranger นะครับถ้าสมมติคุณจะ เน้นความคล่องตัวให้มากขึ้นมาหน่อยก็ให้ติด Strike Force Grip นั่นเองนะครับถัดจากใต้ลำกล้องนะคะต่อไป magazine แน่นอนครับ magazine ผมแนะนำเป็น OWC Stopping Power Reload นะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นั่นเองโดย damage เดิมๆฮะอยู่ที่ 69 พอเพิ่มปั๊บเป็น 89 เลยนะทำให้การยิงของเราฮะฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมข้อเสียคือมหาศาลเลยฮะคือแรงดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้น reload ช้าลง เล็งยิงช้าลงระยะห่างการลั่นช้าลงฮะเพราะฉะนั้นนะฮะด้วยข้อเสียทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยแรงดีดแนวตั้งเราอาจจะยังพอควบคุมได้นะเพราะว่าของแต่งทั้งหมดแต่เรื่องซูมยิงกับระยะห่างการลั่นเนี่ยมันส่งผลมากๆเลยนะครับจะทำให้การยิงของเราเนี่ยต้องหาที่ cover จริงๆนะครับเพื่อที่จะพอแบบหลบกระสุนศัตรูเพื่อที่จะทำให้เราพอจะยิงสวนนัดถัดไปได้นะครับเพื่อที่จะปิดชีพศัตรูก่อนที่ศัตรูจะปิดชีพเรานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือรูปแบบการแต่งปืน XPR 50 ในรูปแบบสายยิงระยะกลางนั่นเองนะครับแต่ว่ารูปแบบการเล่นแรกของผมที่ผมจะเล่นให้ดูนะครับก็คือเน้นการบุกยิงนั่นเองนะครับผมก็ไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับไปเลยโอเคครับก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เห็นได้ว่าตัวปืนค่อนข้างจะซูมไวนะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับ โอ้โหเขาบุกยิงระยะใกล้ <laughs> ขนาดนี้ผมก็ต้องยอมเขานิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะ โอเคครับอุ้ยยิงไม่ตายเฉยเลยปกติ ตัว XPR นะครับจะยิงหัวนัดเดียวตายนะครับผม ถึงเราจะไม่ได้ใส่แมกกาซีนมาก็ตามนะครับแต่น่าจะเป็นเรื่องของระยะนะครับผม โอเคครับ อุ้ย อู้น้องลิโตะช่วยพี่ด้วย โอเคครับผมทิ้งให้น้องลิโตะช่วยเลยแล้วกันนะครับ โอเคฮะเราเดินลุยข้างบนต่อนะครับผม อย่าลืมนะครับว่าเราเน้นสายบุกนะครับจะทำให้การซูมยิงของเราค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับผม นี่แน่นี่แน่โอ้ชิดโอ้ตายอยู่ดีฮะเจอเขา <laughs> เจอเลี้ยประชิดอย่างนี้ก็ตายได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับอุ้ย นี่แน่ เดี๋ยวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ศัตรู นี่แน่อุ้ย นี่แน่ <laughs> น่าสงสารตัวที่แบบเกิดจุดเดียวกันแล้วผมดักรอไปอุ้ยมันเห็นแวบๆฮะ จริงด้วยฮะ โอเคครับ ด้วยความที่ snipe มันยิงเป็น snipe แบบปืนกลนะครับผม โอเคฮะโอเคฮะเราต้องพยายามแบบเคลื่อนตัวนิดนึงด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเราแบบ พอจะยิงสู้ศัตรูได้นะครับผมอุ้ย โอ้ชิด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  โอ้ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มาโอเคโอเคตรงนู้นก็มีแม่อะไรจะเยอะป่านนี้โอเคครับผม ผ่านเข้ามาแล้วมันหัวพอดีนะครับ โอ้ยโอ้โหโดนปืนกลไปนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวนะผม เขาใช้ไอ้นั่นมาผมก็ต้องใช้บ้าง โอเปอเรเตอร์เอ้ยไม่ใช่อาร์สกอตรีนะครับอ้าวผมเอาระเบิดควันมาเฉยเลยเอ้าทำไมผมเอาระเบิดควันมา งงเลยฮะปกติผมไม่น่าจะเอาใช้ระเบิดควันนะ น่าจะผมเอาไปเล่นแผงๆแน่เลยฮะเอาไปแต่งปืนหาสายแผงๆไว้ก็เลยไม่ได้เอา EMP มาโอ้โห ก็เลยทำลายไปไม่ได้เลยนะครับโอเคศัตรูอยู่ข้างล่างนี้เลยฮะ โอเคครับ อุ้ย เฮ้ยไม่โดน ว้า โอเคฮะ ว้า โอเคได้อยู่ <laughs> คิดว่าจะตายโอ้โห ไม่ต้องคิดว่าจะตายคือตายแล้วจริงๆนะครับโอเคไม่เป็นไรครับอุ้ยตานี้ค่อนข้างจะสูสีเลยนะครับเนี่ย โอเคนี่แหละยิงหัวเข้าให้ฮะ โอเคฮะเดินยิงเลยนะเดินยิงเลยอุ้ยตอนนี้กระสุนเหลือ4นัดไม่พอเนี่ยอุ้ยโอเคฮะเหลือ3นัดแล้ว reload อุ้ยโอ้โหเขาอยู่ข้างบน <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ แหมเขาใช้ปืนพกด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้แต่งแบบพกกลนะครับผมแม่แต่ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะการสู้ก็หนักหน่วงอยู่ดีฮะ เออ โอ้มาโมโหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้ว <laughs> ยิงไม่โดนสักทีไม่เป็นไรนะครับอุ้ย โอเคครับ โอเคครับ โอ้สูสีมากตอนนี้กลัวแพ้จังเลย ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ โอเคครับ โอ้ชิตโอ้โหแพ้จนได้นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบการแต่งปืนระยะกลางนะครับที่ผมสอนไว้นะครับผมโอเคนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เห็นได้ว่าตัวปืนค่อนข้างจะนิ่งกว่ารูปแบบที่แล้วนะครับอุ้ย โอ้โหใจเย็นสิลูกพี่แม้เข้ามาบุกอย่างนี้เชียว <laughs> โอเคนะครับไม่เป็นไรนะ ระยะใกล้เราก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับผมไม่นำให้หาปืนพกคู่ใจในการเล่นนะครับ โอ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวปืนพกเนี่ยมันจะคู่ใจกับสาย sniper มากเอ้ยโอเค <laughs> ตัวปืนโอ้โหผมว่าพูดไม่จบสักทีเนี่ยตัวปืนพกค่อนข้างจะต้องหาปืนพกคู่ใจไว้นะครับเพื่อที่จะทำให้ เราเนี่ยเล่นได้โหดขึ้นนั่นเองนะครับเวลาตัวเข้าระยะใกล้ก็สับเป็นปืนพกยิงเลยนะครับ โอ้ย แต่อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าดื้อฮะดื้อไม่ยอมเปลี่ยนปืนสักที โอ้โอ้เปลี่ยนเถอะแหมยังโอเคผมเปลี่ยนก็ได้แหม เอ้ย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 โอ้โหปืนพกคู่ใจที่ตอนนี้ก็ไม่ได้ถือเป็นคู่ใจแล้ว <laughs> คือผมไม่ได้แบบ ใช้.50เป็นปืนหลักแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ใช้ปืนพก.50เป็นอาวุธหลักแล้วนะครับ เอ้ยผมต้องพูดว่าไม่ได้ใช้.50เป็นโอ้โหลืมไปว่านัดเดียวไม่ตาย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมลืมไปแล้วนะครับว่า.50เนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็นอาวุธรองแบบ หลักแล้วนะครับโอ้โหโดนอีกแล้วผมจะไปใช้ปืนอื่นมากกว่านะครับ ตั้งแต่ J358 ผมก็ใช้นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ หรือว่าจะเป็น MW11 ผมก็ใช้นะครับโอเคฮะ ปึ๊บ นี่แน่เก็บหัวอย่าลืมนะว่ายิงหัวนัดเดียวตายเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้ก็จะไม่เน้นบุกมากนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างจะซูมยิงช้านั่นเองนะครับผม เอ้ย คิวท้ายเฉย เออ เขินเลยยิงอะไร อุ๊ย นี่แน่ แปะเข้าหัวเน้นๆ <laughs> ก็คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ gameplay ทั้งการแต่ง 2 รูปแบบนะครับ ทั้งบุกยิงนะครับ แล้วก็สำหรับสายยิงกลางนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสายยิงกลางจะยิงช้ากว่านะครับ แต่ว่ามันจะคุมปืนง่ายกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าสายบุกยิงเนี่ยมันจะซูมยิงไวกว่านะครับทำให้มีความคล่องตัวในการเล่นนะครับผม อันนี้ก็ต้องให้ท่านผู้ชมลองกันเองนะครับว่าชอบรูปแบบไหนมากกว่ากันนะครับ แล้วก็เรื่องการขอคลิปนะครับอันนี้ต้องบอกว่าบางทีคนที่ขอคลิปมาผมอาจจะทำให้ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีสมองผมมันแล่น <laughs> แบบว่าเฮ้ยอยากทำคลิปสายนี้นะครับ ผมก็จะเหมือนลัดคิวคนที่ขอมาอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เองเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ก็ดีนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ บุยครับผม บุย บุย
Underwater world, I'm gonna sing, I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing, I'm gonna sing.